ก็สวัสดีนะคะ นี้พบกับ รายการพระพิฆเนศพยากรณ์หมอนีน่าแม่นๆนะคะ วันนี้ก็ จะเปิดดวงนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุน ธาตุลมนะคะ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม นะ เดี๋ยววันนี้คุณหมอจะดูด้วยเป็นทั้ง 4 ไพ่นะคะ มีไพ่ยิปซี ไพ่พระพิฆเนศหยั่งรู้อนาคต ไพ่ทาโร่นะคะ ดูทั้งหมด 4 ไพ่เลยนะ ทีนี้เป็นไพ่ ทาโร่ด้วย มีไพ่ป๊อกด้วยนะคะ ก็ขอฝากรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ด้วยนะคะ วันนี้เราจะจัดเต็ม เดี๋ยวคุณหมอขออาราตีนะคะ สำหรับ ชาวราศีเมถุนนะคะ เดือนมิถุนายน เดี๋ยวจะวางเป็นจักรราศีของ 12 ราศีนะคะ ชาวราศีเมถุนนี่ภาพรวมนะคะ ที่อาจารย์เรียงเป็นจักรราศีเดี๋ยวจะ ให้เห็นการเรียงของ 12 ราศีนะคะ เราจะเรียงตาม 12 ราศีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเห็นเป็นแบบนี้นะคะ 12 ราศีคือเราจะเวียน จะได้เห็นหน้าไพ่ชัดเจนนะคะ ทีนี้จากมุมกล้องอาจจะเห็นได้ไม่หมดนะคะ จะเห็นได้แนวนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูในลัคนาของชาวราศีมิถุนนะคะ ตนุรักษ์เจ้าชะตานะคะ การงาน ตนุรักษ์เจ้าชะตาการงานของคุณเป็นยังไงบ้าง นะ ตนุรักษ์เจ้าชะตาการงานของคุณเนี่ย การงานคุณน่าจะดีนะคะ เนี่ย การงานผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะ สำหรับ ลัคนาของ ชาวราศีมิถุนนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาส ถ้าคุณรองานอยู่ คุณก็จะได้งานทำ แต่คุณเป็นคนเจ้าสำอางและสวยและงามนะคะ สำหรับ ชาวราศีมิถุนนะคะ ทีนี้มาดูภพต่อไป อันนี้ก็จะเป็นภพของกระดุมพระการเงิน นะ การเงินคุณดีขึ้น นะคะ การเงินการทองคุณดี มีจังหวะจะเคนการลงทุน แล้วก็อาจจะมีที่อยู่มีบ้านใหม่ มีอสังหาริมทรัพย์ ขยับขยายโรงงานด้วยได้ ตอนนี้มาดูภพของสหชะเพื่อนพี่น้องนะคะ ก็ อาจจะมีการพากันไปเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นสำหรับ ชาวราศีเมถุนนะ จะมีคนไกลเดินทางมาหาคุณด้วยนะคะสำหรับ ชาวราศีเมถุน แล้วก็ ต่อนะคะสำหรับภพของ พันธุนะคะ ภพของพันธุ นะคะ แปลว่าครอบครัว คือหมายถึงการให้ซึ่งกันและกันนะคะ พี่น้องจะกลับมารักใคร่กลมเกลียวกันครอบครัวของคุณนะ ถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องหรือว่าคนในครอบครัวของคุณนะคะ คุณก็จะได้ความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องของคุณด้วย ทีนี้มาดูในเรื่องของภพของ ปุตตะ บุตรบริวารนะ ถ้าคุณเป็นดารานักแสดงเนี่ย คุณก็จะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นด้วยนะคะ มีชื่อเสียง นะ ลูกคุณอาจจะได้ มีชื่อเสียงด้วยก็ได้ อาจจะมีผลงานดีเด่นทางโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ได้มอบประกาศนียบัตรให้กับลูกคุณก็ได้ ทีนี้มาดูในภพต่อไป ภพของอรินะอริมีศัตรูหรือเปล่าไม่มีนะ ตอนนี้ศัตรูคุณยังไม่เกิดนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะ คือศัตรูคุณยังไม่เกิดเลยอรินะคะ เนี่ย แต่ก็ต้องระวังเด็กคนอายุน้อยกว่าสร้างปัญหาแหละ มาพบปัตนิความรัก ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยดวงคุณนี่เหมาะมากนะสำหรับการเพาะปลูกการเกษตรโดดเด่นนะ สำหรับ คู่ครองใครมีลูกมีเต้าจะได้ลูกด้วย แล้วก็มาในเรื่องของภพของ มรณะมรณะนี่ก็ระมัดระวังการทะเลาะกันหน่อย กับเพื่อนที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมทีมคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้คุณดีเกินไปอะค่ะ แล้วก็ มาในดูเรื่องของภพของ สุภะแปลว่าการกระทำความดีงามชื่อเสียงกิตยศโอเคล่ะ คุณจะมีชื่อเสียงแล้วเพราะคุณถือธงแล้วไง เนี่ยพระขันธโกมารถือธงออกรบแล้วไง เพราะคุณจะชนะคู่แข่งศัตรูหมู่มารทั้งหลายที่ตามราวีคุณนะคะสำหรับ ชาวราศีมิถุนเนาะ กิจกรรมกรรมะอาชีพการงานคุณนี่จะเจริญเติบโตนะเพราะคุณถือธงแล้วอ่ะคุณจะชนะคู่แข่งด้วย เจ้านายก็ให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่นะถือธงเลยอนุมัติเลยอย่างคุณไปอนุมัติ โครงการอะไรคุณยื่นเสนอประมูลซองคุณก็ผ่านแล้วเพราะคุณถือธงทีนี้ ก็มาดูในภพของ ลาภผลโอ้โหลาภเยอะจัง นะได้ลาภเป็นความรักได้ลาภจากคนรักให้นะจะไปเอาหาลาภจากที่อื่นไม่ได้เนี่ยเพราะได้ให้ความรักเนี่ย ก็ได้ลาภจากคนรักคนรักจะให้ลาภคุณนะคะต่อไป เนี่ยได้ลาภ ความเจริญรุ่งเรืองการค้าขายดีด้วยลาภะหมายถึงการค้าขายการลงทุนดีปลายเดือนน่ะภาพรวมดีมาก มิถุนานี้ นะมิถุนดวงดีและการเงินการสะพัด นะคะจะได้ลาภเป็นทองของมีค่าเป็นแหวนเพชรแหวนมั่นก็ได้ แล้วพอปลายเดือนคุณก็จะไปเรียนต่อต่างประเทศหรือว่าไปศึกษาต่อดูงานเมืองนอกด้วย ลาภะภพวินาศไม่มีอะไรน่ากลัวนะได้พระพิฆเนศภพวินาศ คุณก็ไปกราบไหว้พระพิฆเนศนะคะ ถ้าคุณจะไปเรียนเด่นมากเลยวินาศ ไปเรียนด้านสาขาการแสดงเนี่ยพระพิฆเนศหมายถึงศิลปศาสตร์ด้านการแสดง ศิลปกรรมการวาดเขียนวาดรูป สาขาออกแบบตกแต่งภายในเลิศมากค่ะ เกรดการเรียนคะแนนของเด็กนักเรียนนักศึกษาถือว่าดีนะคะดีมากด้วย ก็ไปขอพรองค์พระพิฆเนศนะคะก็จะทำให้การขจัดอุปสรรค ทั้งปวงนะต่อเดี๋ยว ตอนนี้เป็นลัคนา12ราศีแล้วนะ ก็ มาดูของ เน้นความรักปังๆนะคะ เน้นความรักปังๆของ ชาวราศีเมถุนนะคะเน้นความรักปังๆ โหความรักเดี๋ยวอาจารย์จะหยิบไพ่ทาโร่นะ ความรักคุณเป็นยังไงอ่ะโอ้โห ความรักคุณ จะได้เจอผู้ชายอ่ะอายุมากกว่าเนี่ย นะ ความรัก คุณจะเจอผู้ชายที่ค่อนข้างจะท้วมมีเงินด้วย ถ้าผู้ชายก็เจอผู้หญิงแบบสวยหุ่นดีนะ เป็นผู้หญิงในฝันคุณเลยถือถ้วยคุณอาจจะผู้ชายคุณอาจจะหลงใหลผู้หญิงได้ปลื้ม ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งหรือว่ารอคอยผู้หญิงคนนี้มานานแล้ว ยังไม่ได้ตกปากรับคำหรือคุณคิดว่าผู้ชายอ่ะ ก็จะไปขอคุณแต่งงานก็ได้เพราะเขารักคุณจริงไง คุณก็รอให้ผู้ชายคนนี้มาขอคุณแต่งงานอยู่ด้วยนะคะ ต่อ ก็สแตนไง ความรักคุณมันเหมือนผ่านอะไรมามากเลยนะคะสำหรับชาวราศีมิถุน ความทุกข์ก็เคยผ่านมาแล้วความเจ็บปวดก็เคยผ่านมาแล้วทำให้คุณ รู้จักเข้มแข็งขึ้นมานะ บางครั้งคุณอาจจะรำคาญเบื่อแฟนคุณก็ได้ขอเงินยากอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยผู้ชายคนนี้กอดเงินแฟนของคุณเขาอาจจะขี้เหนียวเนี่ย ผู้หญิงเนี่ย บางครั้งคุณอึดอัดใจอ่ะ แบบ คุณต้องขอเงินแฟนคุณใช้แล้วบางทีขอแล้วไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับ ชาวราศีเมถุนเนาะ ความรักคุณบางทีมันเป็นช่วงบางคนเป็นผู้ชายก็อยู่ในช่วงระหว่างเก็บเงินไปขอผู้หญิงเพราะสแตนเนี่ยผู้หญิงมันก็ใส่ชุดเจ้าสาวเนี่ย คุณคิดเตรียมการจะแต่งงานแล้วคุณก็เก็บเงินจะไปสู่ขอเธอด้วยนะคะ คุณอาจจะชอบใครเข้าแล้วตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้เข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะมาดูไพ่ นี่เน้นสุดท้ายนะปิดจ็อบก็เน้นเป็น ไพ่ ป๊อก ก็จัดเต็มนะวันนี้อาจารย์ก็จัดเต็มเลยนะคะดูกันแบบจัดเต็ม แต่อยากให้แฟนคลับเปิดดวงส่วนตัวนะจะแม่นยำผูกดวงวางลัคนาดีกว่านะคะ ไพ่ป๊อก โอ้โห ไพ่ป๊อก คือ ความรักของคุณเนี่ย ดีนะ 10 โพแดง 6 ข้อละ 6 โพแดง โอ้โห 9 ดอกจิก ความรักคุณดีมาก มันหมายถึงเดือนมิถุนาเนี่ย เป็นช่วงที่คุณจะแห่ขันหมากไปขอผู้หญิงสักคนหนึ่ง นะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้พบรักแท้นั่นแหละ 9 ดอกจิก มันเป็นบางทีคุณก็อาจจะมีความทุกข์ด้วยอดีต อาจจะเป็นความทุกข์ที่เมื่อผ่านมาครั้งหนึ่งคุณอาจจะเคยรักใครสักคนหนึ่งหรือว่า คุณเคยมีครอบครัวแล้วแต่คุณไม่สมหวังก็ได้ 9 ดอกจิกเนี่ย คุณอาจจะแต่งงานมากกว่า1ครั้งไปแล้วก็ได้ในพื้นดวงนะคะ หรือว่าอาจจะได้คู่เป็น พ่อม่ายแม่ม่ายนะ 9 ดอกจิกมันหมายถึงการหย่าร้างหรือการเลิกหรือจบกันไปแล้วมาเจอรักใหม่ประมาณนี้ เพราะ6โพแดงเนี่ยมันหมายถึงการพบรักใหม่นะคะ โอ้คุณจะได้ถ้าเป็นผู้ชาย ได้คู่เป็นพ่อแม่ม่าย เป็นผู้หญิงก็ได้คู่เป็นพ่อม่าย แต่คู่ของคุณนะจะสวยจะหล่อนะคะ ดูดี ดูดี ออกขาวด้วย ขาวและรวยมีเงินด้วยนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่มัน น่าแฮปปี้อะค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนเนาะ มันหมายถึงว่าชาติปางก่อนบุญที่คุณทำไว้เนี่ย ทำให้คุณมาพบกันมันเป็นสัญญากรรมหรือว่าเป็น อดีตชาติที่คุณทำบุญร่วมกันไว้เลยมาเจอผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ คือ ผู้หญิงขาวนะ ขาวท้วมผู้ชายขาวท้วมเนี่ยที่จะเป็นคู่ของคุณนะคะ สำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้ ทีนี้ พอเลขนำโชค 40 นะคะ เลขนำโชค ก็ นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หมอนีน่าแม่นๆก็ขอฝากรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะ หยั่งรู้อนาคต ให้กับแฟนๆด้วย แล้วก็ขอแนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ความงาม แบรนด์สวยๆนะคะ บายหมอนีน่าแม่นๆนะคะ เป็น สบู่รังนกคอลลาเจนไลท์นะคะสำหรับคนเป็นสิวหน้าดำหน้าคล้ำอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอฝากด้วย เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นสบู่หน้าขาว หน้าใสนะคะ อันนี้โลโก้นี่เป็นหน้าหมอนีน่าแม่นๆเองนะคะ นะคะ นี่เป็นหน้าของหมอนีน่าเองนะ เจ้าของแบรนด์นะคะ ก็เว็บไซต์สวยๆ .com ภาษาไทยนะคะ เน้นหน้าขาวแล้วก็หน้าเป็นสิวเป็นฝ้ากระ ลดสูงสุดที่ 50% นะคะ ตอนนี้ก็เปิดตัวในเซตของฝ้ากระจาย ฝ้ากระจายเนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ ก็จะมี ตัวกันแดด BB นะคะ แล้วก็มีสเต็มเซลล์ค่ะ ตัวนี้เป็นสเต็มเซลล์ เป็นกูต้านะคะ มีทั้งหมด 4 ชิ้น เซตหนึ่งเนี่ย 4 ชิ้น เซตฝ้ากระจายนะคะ แต่ว่า ตัวนี้เราทำโปรโมชั่นนะคะ ถ้าสั่งซื้อ 1 เซตน่ะ คุณหมอก็จะแถมเป็นสเต็มเซลล์นะคะ อีก 2 ก้อนนะ ตอนนี้เราก็ใส่ถุงผ้าไหมหรูนะคะ หรูหราผ้าไหมสีทองให้ท่านนะ ชุดหนึ่งก็1,000 กว่าบาท ทีนี้เราใช้เนี่ยฝ้ากระเราก็จางลง ก็เห็นผล ภายในสัก 7 วันนะ ฝ้ากระริ้วรอยคุณก็จะจางลง ก็รีบๆมาซื้อสั่งจองเป็นตัวแทนจำหน่ายของหมอนีน่านะคะ ลดที่ 50% นะคะสำหรับตัวแทนจำหน่าย นะ หมอนีน่าก็การันตีโดยหน้าของหมอนีน่าเองนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะ เป็น ผลิตภัณฑ์น้องใหม่นะคะ แบรนด์สวยๆก็ คลิกลิงก์ข้างใต้ YouTube นี้นะคะ ก็เข้าสู่ระบบเว็บไซต์สวยๆ .com นะคะ ภาษาไทย แล้วก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ก็เข้ามาเช็คดวงฟรีกัน ก็คุณหมอก็จะปรับเรทเวลาในการดูดวงฟรีผ่าน YouTube นะคะ ก็เนื้อหาจะเยอะขึ้น แล้วก็จะเน้นความรักมากขึ้นด้วย นะคะ จะมีเนื้อหาแล้วก็ จะดูดวงแบบ ผสมผสานนำเทคโนโลยีของ วิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ มาผูกดวงวางลัคนากัน ใครอยากรู้ลึกชัดเจาะเต็มนะคะ ก็มา ดูดวงเป็นรายบุคคลดีกว่านะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนภาพรวมฟ่างๆนะคะ อยากให้ทุกคนมาผูกดวงอะค่ะ ตามหลักวิชาโหราศาสตร์นะคะ ของอาจารย์โหรภูหลวงนะคะ ที่คุณหมอนีน่าเรียนนะคะ ก็ผูกดวงวางลัคนานะคะ ใช้ชื่อวันเดือนปีเกิด แล้วก็ ใช้เวลาเกิดของท่านนะคะ เราจะรู้ว่า ดวงชะตาท่านจะดีในจังหวะเดือนไหนเดือนไหน แล้วก็ จะตกโรคภัยไข้เจ็บ บริเวณไหนของร่างกาย คือมันจะลึกว่าจะทราบถึงวันตายของท่านได้อะค่ะ วันเจ็บวันตาย วันไม่ดีวันอุบาทวันโลกาวินาศอะไรอย่างเงี้ย คือโหราศาสตร์ก็ มีความ ใช้หลักดวงดาวนะคะ มันก็จะลึก นะคะ คือค่อนข้างที่จะแม่น เพราะว่าอาจารย์ก็รับดูดวงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ของระบบของโหรอาจารย์โหรภูหลวงนะคะ ก็เรียนมานะคะตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้ คือเวลาของอาจารย์จำกัดนะคะ ไม่ได้มีเวลามานั่งผูกดวงในดูดวงนี้นะคะ ต้องทำงานอย่างอื่นด้วย ก็เลยวันนี้ก็เอาหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยมาผสมผสานโดยการวางลัคนาเป็นรูป 12 ราศีนะคะ ตามครบตนุลักษณ์ของ 12 ราศีเวียนไปนะคะ โดยใช้ไพ่พระพิฆเนศอย่างรู้อนาคตเป็นสากล ตัวนี้เรารับประกันความแม่นยำนะคะ ก็ขอบคุณค่ะสำหรับทุกๆคนที่ติดตาม สวัสดีค่ะ